ขนมที่เขาบอกว่าทานแล้วดีต่อสุขภาพ ทานแล้วไม่อ้วน
อันเนี้ยมันก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพ หรือกำลังควบคุมน้ำหนักเนี่ยเราก็กินแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้แบบแคลอรี่น้อยกว่า ไขมันน้อยกว่านะครับแล้วก็อยู่ท้องมากกว่าต้องครับ
รายได้ล่าสุดบอกได้ไหม
ณเดือนนี้เลยตอนนี้เลยละกันก็ประมาณอยู่ที่ 85 ล้าน
เกือบ100 ล้านนี่มีสินค้าหมดกี่ประเภท
ถ้าอยู่ใน 7-Eleven เนี่ยก็ประมาณ 30 กว่าตัวแล้ว ในทุกอุปสรรคเนี่ยมีโอกาสเสมอ อย่างเราก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่มองหาโอกาสแล้วก็เติบโตในช่วงวิกฤตได้
เป็นโรงงานลูกอมลูกกวาดนะคะ ก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ Sugar Confectionery หรือว่าขนมที่มี base เป็นน้ำตาลเป็นหลักไทยบีบีฟรุตอายุประมาณ 40 กว่าปีแล้วค่ะ ก็ยอดขายปีล่าสุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าล้านค่ะ ของวันนี้เข้ามาก็จะมาดูในเรื่องของการ add functional เข้ามา เรียกว่า functional confectionery หรือการใส่ฟังก์ชันของสินค้าเข้าไปอะค่ะ ทุกๆวันมันก็จะมีปัญหาให้เราแก้ไขเสมอ มี challenge ให้เรา tackle แล้วก็ก้าวผ่านมันให้ได้ค่ะ